เอางี้ตาลวางแผนนะถ้ามันวิ่งมาเราจะวิ่งไปที่ห้องพิธีบูชายันนะโอเคนะ
โอเคได้ไป
โอเคตามนั้นเลย
โอเค
ถ้าอยู่ชั้นล่างนะแต่ชั้นบนไม่รู้เอ้ยตาลพาคีริว ไอ้ตาลตามนั้นเลยตามนั้นเลยตามนั้นเลย
ไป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 
ตามนั้นเลย ตามนั้นเลย
ไปไปไป
ตามนั้นเลย
มามามา
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
มายังมายัง มายังเราว่ามันกลัวห้องนี้จริงเราว่ามันกลัวห้องนี้จริงพูดเดียวไม่ทันไร
เออ ไอ้เหี้ยคนน่ากลัวเลย ข้างบน
เฮ้ยไปเราไปห้องลง
ข้างบน
ไปไป
ข้างบน มา
กูว่าไม่ใช่แล้วกลัว
ไอ้ตาลไอ้ตาลวิ่งวิ่งวิ่ง
กูไม่ ไปส่อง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 โอ้ยมันกลัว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 
เอ้ยส่อง เอ้ยมันโกชั้นล่างจริงแต่คำถามคือ
ยิง
พวกกูจะรอดไปขึ้นไปชั้นบนยังไงวะเนี่ยต้องฟังเสียงมันเว้ยตาลต้องฟังเสียงแต่มันวนอยู่อย่างนี้มันไม่ไปไหนเลยแล้วเราจะออกไปได้ยังไงวะตาล นอกจากต้องส่อง
นั่นดิ เดี๋ยวเราไปซ้ายไปเราไปห้องดับจิตก่อนไหม
โอเคไปซ้ายใช่ไหม
ใช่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 มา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 
ไป วิ่ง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 
โอเค เฮ้ยโอ้โห
อ้าวยี่กูตกใจ
จะมาก็มามีจุกได้แล้ว
มึงแน่ใจแล้ว เดี๋ยวนะกูเล็งห้องไอ้นี้ก่อนห้องพิธีกรรม
สวยอย่าเพิ่งทิ้งกัน
เจ๊อยู่ไหนวะ
ห้องครัวเหมือนจะมีฟิลอยู่นะถ้าจำไม่ผิดห้องอาหาร
พี่ได้มาอันนึงแล้วตาลเก็บอีกอันนึงแล้วก็เดี๋ยวเราไปข้างล่างกัน
ห้องนี้ไม่มีฟิล
โอเคมันเหนื่อยได้ไหมเนี่ย
เหนื่อยได้ไปโอ้โหห้องนี้ฟิลลืมเลย
เหนื่อยได้ เอ้ยเก็บ เอ้ยห้องนี้มีอีก2อันเดี๋ยวจำห้องนี้ไว้นะ ได้มาเก็บห้องนี้
โอเคไป
ห้องพิธีอยู่ไหน
ตรงไปเลี้ยวขวา
ไปเลี้ยวขวา ชั้นบนไอ้ตาลวิ่งวิ่งเลยวิ่งเร็ววิ่ง
ไปไป ไป ไปไป
กูโดนลากไปไหนก็ไม่รู้
อย่าไปเลยวะ
เจ๊แม่งอยู่ชั้นบนอยู่ชั้น3เลยกูจะวิ่งเข้าห้องพิธีแม่งไอ้บอดเสือกฉลาดเฮ้ยเอ้ย
นี่ห้องนี้ว่างอยู่นะ
ห้องไหนห้องไหนห้องไหนโอเค
โอเคโอเคเออต้องอย่างงี้
เฮียหล่นกูลืมทุกอย่างเลยอะตาลเมื่อกี้กูลืมส่องไฟฉายกูลืมทับยีกูได้แต่แบบนี้ตกใจอะ แม่งเอ้ย แม่งน่ากูชิบหาย
เจน่ากลัวจริง
กูชิบหายเฮียเจ๊แม่งฉีกยิ้มโชว์นี่ไงของพี่หล่นอยู่นี่นี่เอง
อ๋อ นี่เรามา drop ไปตรงนี้ไหม
โอเค โอ้ยเจ็บคอเลย
ตอนนี้มี สองขาดอีก ห้าเหรอ
ใช่
มีสามของไม้อีกอันหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวพี่พาไปใส่ข้างล่างก่อนแล้วก็ในห้องใต้ดินเมื่อกี้
โอเคได้เลย
เท่าไหร่แล้ววะลืม
สี่อัน อีกสี่อันหรือเปล่าไป
เออเมื่อกี้เราได้3เราใส่ไป3แล้ว
เพราะว่าถ้าผีมันวิ่งมาเราช่วยกันส่องหน้าไหม
ได้เฮ้ย พูดถึง
<laughs> มันจะมีตอนตาแดงด้วยใช่ไหมไบร์ทถ้าเราจำไม่ผิด
ใช่ตอนตาแดงไอ้นั่นนะคือไม่ได้ไอ้นั่นคือซวย
อันนั้นคือแล้วแต่เวรแต่กรรมนะ
แล้วแต่บุญแต่กรรมที่ทำกันมาเลย เฮ้ยตามีถ่านไฟฉาย ตากบ มันน่าจะแค่เวฟเดียวมั้ง พี่น่าจะโดนแล้วเมื่อกี้
โอเค ใบมีอาหารไหม
ฮะไม่มี
นี่นี่นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเราว่าล่อหนูสักตัวแล้วไปวาง
โอเค
เดี๋ยวนะ
ห้องนี้เลยห้องนี้เลยประจำการห้องนี้เลย
อยู่ดีๆก็วีน อะไรของเขาวะนะ
เออเป็นไรวะ
อ่ะเราปล่อยแล้วนะ
โอเค ไหนเอ่ย อ๋อ
เอ้า
ไม่มี ทางนี้
<laughs>
ไม่มีเกมนี้ใครโกหนูนี่เล่นไม่ได้เลยนะ
จริง ตัวโตมาก
ก็ไม่แน่นะไม่แน่อาจจะเป็นแค่เกมไงเขาก็ไม่คิดมาก
โอเคชั้นหนึ่งน่าจะเคลียร์แล้วนะฟิว
โอเค
อ๋อนี่ไงใบฟิวมีถ่านไฟฉายด้วย
มีถ่านไฟฉายกับฟิว งั้นเอาฟิวไปไว้ก่อนนะไป
เอาของใบเต็มแล้วใช่ไหม
ใช่
ไป
ตาอยู่ไหนตาอยู่ไหน อ๋อโอเค
ข้างอยู่ข้างๆใบมันน่าจะอยู่ข้างบน เดี๋ยวเราชิดมุมไว้ก่อนเลย
งั้น เข้าห้องเข้าสักห้องเฮ้ยตาหยิบผ้าคีริ้วก่อน เชี่ยกับ
อุ้ยตรงนี้ฟิวสองอันไป
เอาสวยดิที่เรามาทิ้งไว้ไงตาล เข้าห้องนี้ อ๋อนี่มันมาจากบันไดนี่ ไอ้เหี้ยหลังกู
ไปหลัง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  จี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 เออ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 ไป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 
จี้อยู่โอเคมันสตันละ ไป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 กูฟังผิด
กูว่า กูว่าแล้วเมื่อกี้โอ้ยเกือบไป
นี่อีกสองอันอีกสองอัน
ใช่เลยสองอันนั้นเลยไป
โอเค ที่เหลือก็หาหนูละ โอเคเหลืออีกสองอันสุดท้าย ไปได้เวลาไปตามหา ตามมีวิธีทำให้แบบไม่กลัวไหม
สองอันก็คือ มีใบหลับตาเล่น
เอา ร้องเพลงหน่อยดิร้องเพลงอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ให้แบบไม่กลัว
ได้ไป เรียบร้อยเป็นไง
ฮะ
ไป
ตรงดิ่งไปห้องโถง
ตามันยังไม่แดงเราจี้หอยมันได้ไหม มา มา
มาอยู่ไหนอยู่ไหน
น่าจะลงบันไดมาไป
โอเค
มา
จีเลย
จีจีจ
จี
ี
จีโอเค
เออไปไปไหมไปไหมหลุดไหมหลุดไหม
ถอยหลักก่อน ไปเหอะไปเหอะไปเหอะเออไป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 
ไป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 
เก็บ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 
ไปสวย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 
เก็บ เก็บดิแม่งไม่เก็บสักทีกดย้ำตั้งนานไม่เก็บให้
ไป
เอาแล้วเราได้ฟิวครบแล้วเหมือนว่าเกมผ่านแล้ว mission clear แล้ว
ประเด็นคือต้องหาหนูอีก7 ตัว
ต้องหาหนูอีก 7ตัว
หนูหาโคตรยาก
ใส่ถ่านก่อนดีกว่าไป
เอาไปจีหน้ามัน
อุ้ยลั่น
เดี๋ยว
หาจานก่อนหาจานก่อน ได้ละ
จานอยู่ห้องครัวไปโอเคเราได้ละ
ได้ละ
ไป
เฮ้ย
เจ๊อยู่นี่นะเจ๊อยู่นี่นะเราขึ้นชั้น2เลยวะ
เห็นแล้วเห็นเหมือนกัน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 
เหมือนจะ ไม่มีอะไรเลยจริงด้วย
เอา พูดเหมือนจะมีอะไรนะ แต่เหมือนจะไม่มีอะไรเลย
<laughs> โอเคฝั่งนี้เราเคยมาแล้ว เราตั้งจานไว้หลายหลายจานมาก
เออ
มันยังมีห้องไหนที่ยังไม่เปิดนะใบ
อุ้ยเยอะแยะเลย
อ๋อฟิลอยู่นี้
อุ้ยแต่อุ้ยเต็มแล้วครบแล้วมันมีหลายห้องเลยนะที่เราไม่ได้เปิดแต่ไม่รู้มันอยู่ไหนนะประเด็น
ห้องนี้ไม่มีหนูเลยอะ
โคตรกว้างโคตรใหญ่โคตรไผ่โคตรสาร
โคตรอันตราย
นั่นพอพูดอันตรายมันคำรามนะเมื่อกี้
โอเคชั้น2เคลียร์
ไม่ใช่ว่าเจ้มันดักอยู่ชั้น 3ด้วยนะ
นาฬิกา ไปเจอหนูเจอหนูเจอหนู
เอ้ยตั้งเลยตั้งเลยตั้งข้าวเลย
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะมีถ่านด้วยใบ
อ๋อใช้เลยใช้เลย
ใช้เลยใช้เลย
เดี๋ยวที่เหลือพี่จี้เอง
จัดไป
โอเค
ห้องนี้เหมือนไม่มีหนูเลยแฮะ
ไม่มีอะไรเลยหนูไม่มี ไม่รู้ว่าตั้งตรงไหนได้บ้างใครรู้ช่วยบอกหน่อยดิ
เออ
มีแค่มึงกับกูเนี่ย
<laughs> นี่ห้องนี้ห้องนี้เคลียร์เอ้ยโหลดผีเอาโหลดผีเอา
ไหนไม่นะไม่เห็นโดนนะไม่เห็นมี
งั้นตานี้มันน่าจะจ้องเล่นกูแล้ว
อย่าทิ้งกูไป
นี่ไง
เตรียมเลยห้องนี้แหละ
มาเหอะมาเหอะปิดไฟเลยอะปิดไฟแล้วอะ พร้อมแล้วอะ
ตาลตูดใครวะเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วไงเตรียมตัวเลยมึง คือมันอยู่ใกล้ๆเว้ยมันอาจจะอยู่ห้องอื่นห้องอะไรเนี่ย
ไปไปส่อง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 
อย่า ไป
เออเออ
ไป ไป
เดี๋ยวเตรียมส่องอีกเตรียมส่องอีกเออ
ไปแล้ว ไอ้เหี้ยเฮ้ยอยู่มุมโคตรดีเลยมึงเอ้ยเฮ้ยตันเดี๋ยว มันมีโอกาสจะอยู่ใกล้ๆเราไงมันอาจจะอยู่ชั้นล่างชั้นบนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามันกระพริบคือมันอยู่ใกล้ๆเว้ย นั่น
นี่ไงไปส่องส่องอีกส่องอีก
ไป ไป ไปแล้วไปแล้ว
ไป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 เดี๋ยวเราลงรูเลยนะเดี๋ยวเราลงรูซ้ายเลย
ให้มันชาร์จให้ทัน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  โอเค1 2ไป โอ้ยเหนื่อย เหนื่อย
โอ้
ทำไมเล่นเกมมันต้องเหนื่อยขนาดนี้ด้วยวะเนี่ย
น่ากลัวจริงเดี๋ยวนี้เราปล่อยมันไว้ก่อนกันได้ไหม
เออปล่อยแล้วก็หาตรงอีกตัวหนึ่งแล้วก็ ค่อยมาช็อต สมองกูเนี่ยช็อตไปหมดแล้วตอนนี้
โอ้ยเดี๋ยว เออ
ตบแม่งเลยนะ
ลองดูด้านล่างไป
ล่างไหน อะไร อะไร
ไอ้เหี้ย
ตานอยู่ไหนเนี่ย
ทางแคบอยู่ตรงนี้ไหม โอ้โห
นึกว่าไอ้เจ้ลูกน้องมันเหรอ
เฮ้ยเราว่าข้างล่างมีสิทธิ์ด้านล่างมีสิทธิ์
มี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 
เดี๋ยว
ได้มาแล้ว
เฮ้ยอันนี้ก็มีว่ะไอ้ถังขยะนะ
เอ้ยเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
แต่ไม่มีหนูหรอกเอาจริง ไอ้เหี้ย คนเยอะเอ้ยหนู คนติดคอมโมไอ้ล่ะ นี่ไงไหมนี่ไง
กูถืออยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงนี่ไง เออมีผ้าขาวม้าด้วยไหม กูเรียกไม่เหมือนกันสักรอบ
ไอ้เหี้ยคนที่คอมไปไหนวะเนี่ย
เตรียมช็อตละเตรียมช้อนละ
เตรียมช้อนเตรียมโดนช้อนเตรียมโดนช้อนแกงแล้วมึง
อีกห้อง
ข้างล่างเนี่ยเตรียมตัวเลยมึงข้างล่างมีเพียบเลยหนู
เมื่อกี้วิ่งไปขบวนเลย โอ้จบจัดคงไม่มีหรอกมั้งกู บายบาย
ห้องนี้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 
โอเคพี่ เราส่องหน้าบ้านได้ไหม
โอเคได้
เราว่าพื้นที่มัน
กว้างกว่าแล้วก็
ไม่ละไม่ได้เลยยอม
เดี๋ยวดิพอเห็นว่าเราถือหนูนี่ไม่ได้แล้วนะมึงนะ ไป เออโอเคเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บที่ชาร์จไว้เก็บที่ชาร์จ ตาสองก่อนดิตาสองก่อนโอเคตาสองก่อนเฮ้ยมันตายแดงมันตายแดง เหี้ยกูอีกแล้ว โอ้โหตาลโอ้โหตาลตัวรถเข็น3ตัว อะไรเจ้อะไร อะไรโอ้โหไถมึงแม่งเลย
ทำไม
อ่ะ
วีแชร์ล้อมแล้วอยู่อ่ะ
ใช่อย่าจะบอกว่าเต็มเลยตันข้างบนเนี่ยมีหนู2ตัว กับเจ้อีก1ตัว กำลังคลาน
สวยสวยมาก
จ้าเอ๋
แจ๋วแจ๋วแจ๋วมันมีอาหารอยู่ตรงนี้โอเค
โอเค
สารไฟฉายใช้ก่อนเลย
ถ่านไฟฉาย ใช้เลยใช้เลยเดี๋ยวพี่หยิบอาหารด้วย หนูข้างบนชั้น3เพียบเลยตัน
นี่ไป ใช่หรอ
เออโอเค
แต่เมื่อกี้มันตาแดง
เมื่อกี้มันอยู่ชั้น2ถ้าตาแดงมันต้องรับมือกับมันยังไงวะ
นั่นดิเหมือนวิ่งเหรอวิ่งไม่ทันใช่ไหม
ฉายได้ทีละคนไหมลองฉายทีละคนดีไหมพี่ว่ามันถ้าฉาย2คนมันเปลืองถ่านวะ
อืมเราว่า
ไม่รู้นะกูไปชั้น เอาดิกูเห็นมึงนะไอ้เจ๊
นี่ไงหนูไป
นี่ไง โอเค เดี๋ยวพี่ไปจิบหนูอีกสักตัวมันอยู่
นี่ไงไปอยู่ข้างบนสองตัวเลย
นี่ไงเพียบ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 เอ้ยไปไหนนี่เลย กูได้แล้วไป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 
ไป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 
ตรงนั้นมัน นั่นไงพอมีหน่อยไม่ได้เลยนะ พอจับหนูได้หน่อยไม่ได้เลยนะมึงนะ
ห้องนี้ห้องนี้เลยห้องนี้เลย
อ๋อห้องนี้ลงอันนี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ไป แต่ถ้ามันมาเราลง
ลงลง
ลงเลยไป
ลง ลงเอา
ไปลงทันไหม
ลงทัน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 
โอเค โอเคมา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 
แล้วกูเชื่อหายกูหลงทาง กูหลงทางเมื่อกี้กูหลงทาง
ไปกลัวมันไม่กลัว
ไอ้เหี้ยมันไม่กลัวว่ะ ทีละคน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 เออเอาดิ
เออจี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 
เอาดิ เอาดิ เอาดิไป
ไปไปปะไปปะ
ไอ้อย่างเอ้ยมันตาแดง
ไป
กูอีกแล
ไอ้ยี่มัน้ตาแดงมันตาแดงได้ไงอ่ะ
ว ไม่รู้เหมือนกันที่มันหันมาตาแดงเฉย
มาว่ะ
ขึ้นอาชีพเมนเลยฟลายอาร์แลดอะเมื่อกี้ ดีครับ
โอเคมันอยู่ฝั่งนู้นไหม
ทำไมต้องเป็นกูเนี่ย
เรามีอาหารไหมห้องนี้น่าจะมี
ห้องนี้น่าจะมีแล้วกูจะพูดตามทำไมอีกแล้ววะเนี่ย โอเคไป
ไปไปไป
ไอ้เชี่ยแม่ง ปิดไหม <laughs> ปิดไปเลย หยิบอาหารด้วยไอ้โอ้โหยังอย่าเจมอย่า ถ้ามันไม่บ้าเราเดินผ่านได้ไหม
กูว่าเริ่มละตั้งท่าละ
นั่นไง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย นั่นคือวิธีข้างของมันเหรอ พี่เองของพี่มีไฟส้ม
อย่านะ ไปเดี๋ยวเราสวนเลยเดี๋ยวเราสวนเลยเราสวนเลยเราสวนเลย
อย่า โอเคสวนด้วยสวนด้วยสวนด้วยกูสวนเฮ้ยกูโดนไม่ได้กูโดนด้วยกูโดนได้แล้วไปได้ไอ้ตาลมันตามมา
ไป
<laughs> กูอีกแล้ว
ชั้นล่างเลยเหรอไป
เออมันพาเราหนีเพื่อนเราเว้ย คราวนี้กูอยู่ไหนวะเนี่ยคราวเนี้ยไอ้เหี้ยกูอยู่ชั้น อันนี้เปล่าเนี่ยอยู่ไอ้เหี้ยตาลกูอยู่ชั้นแบบใต้ดินเลยอะ
ใช่หรอ
เออหน้าลิฟต์เนี่ยอยู่หน้าลิฟต์เนี่ย
อ๋อโอเค
แล้วตอนนี้มันอยู่ในห้องเก็บศพ ที่อยู่หน้าลิฟต์อะ
ห้องเก็บศพโอเคไป
ห้องเก็บศพใช่ไหม
ใช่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 
โอเคกูไม่อยู่
แต่เราลงไปเผาหนูกัน
เออไปเผาสักตัวไปเผาสักตัว โอเคมันเดินกลับมาแล้วมันเดินกลับมันเดินกลับมาแล้วมันเดินกลับมาแล้วมันเดินกลับมาแล้วแต่มันอยู่หน้าลิฟต์เว้ยมันไม่ทำอะไรมันไม่คลั่งมันไม่อะไรทั้งสิ้นอ่ะไม่มีปฏิกิริยาอะไรทั้งสิ้นโอเคมีแล้ว
มันจะวิ่งหากูดิ
มีแล้ว โดนช็อตโดนช็อต อ๋อมันโดนช็อต ผ่านหนู นี่ไงมันโดนช็อตอยู่เนี่ย อ่ะวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว วิ่งออกไปแล้วนะเตรียมตัวมันอยู่หน้าลิฟต์วิ่งวนไปวนมาอยู่ วนไปวนมาไม่ไปไหนเนี่ยมันไม่ไปไหนมันวิ่งแต่มันวิ่งวนไปวนมาอยู่
โอเคไป
วิ่งไปไหนอีเจ้วิ่งไปไหนโอเควิ่งไปแล้วคราวนี้ตา
โอเคโอเคจำทางได้แล้ว
ตาลมึงจำทางได้แล้วกูยังจำทางไม่ได้เลยตอนนี้
ไปกูตาย
อะ จริงเหรอ
ไป โดนจับโดนจับ
เอา ไอ้เหี้ย
<laughs>
เรียบร้อย over
เออ
โอ้
ไอ
ยเจ
อันนี้คือใครอ่ะอันนี้คือจี้เหรอ
เอออีเจไง โอ้โหนี่ไง มึงกะโก เลี้ยร้อย โดนจับเก็บ หัวเราะหัวเราะหัวเราะ
เอ้ย
เชี่ยสยอง
เทจัด
โอ้โห
เฮ้ยดีดีเราว่า
เฮ้ย เฮ้ย
ยิงด่านสูงอ่ะน่ากลัวกว่านี้
เออรอบหน้าต้องมาลองด่านใหม่ซะแล้ว
โอ้โหกูจัดไป21 22ตัวเลยเหรอ
มึงไล่รอยขีดข่วนเหรอเนี่ยนี่กูโดนไป4เลย <laughs> เก็บบ้าอะไรวะเนี่ยโอ้ยเครียดเลยกู